ต่อจากนี้ไป ให้เราทุกคน ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ตรวจตาดู ทั้งร่างกาย และจิตใจเนี่ย มีตรงไหนที่มันตึงมันเกร็งมันเครียด ก็ต้องผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ใจมันถึงจะรวมเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆอย่าไปตั้งใจกันเกินไปนะจ๊ะ นั่งธรรมดาธรรมดานะ แต่ผ่อนคลาย แล้วก็สบายสบาย ทำใจให้ใสใส ให้ใจเย็นเย็น ใจเกลี้ยง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย ในคนในสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆนะ เราปลดเราปล่อยเราวางให้หมด แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ไปจำง่ายๆไปอยู่ในบริเวณกลางท้อง ถ้าเราผ่อนคลายได้จริงๆนะจ๊ะ ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้ง หลับตาให้เป็น ให้เปลือกตาเปลือๆนิดๆจนกระทั่งเราไปสนใจ ลูกตาเลยเนี่ย มันจะทำให้ใจมันลง ไปตรงกลางกายเราได้ง่าย ถ้าฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆก็ชำนาญขึ้น ใจมันก็จะไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ไปเองเลย จะหยุดนิ่งๆนุ่มๆสบายๆ และเราไม่ต้องทำอะไรเลยที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ใจมันนิ่งในนิ่ง นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆเดี๋ยวข้างในร่างกายเราจะเป็นโพรง มันจะกลวงมันจะโปร่งโล่งว่าง โล่งว่างไปเองเลย กายก็จะค่อยๆเบาขึ้น สบายขึ้น คือมันหลุดจากหยาบ ไป อยู่ข้างในที่โล่งๆมันหลุดจากกายหยาบไป น่าจะสบาย ใจจะใสๆ ใจจะเย็นๆ ปริมาณของ ความปิติสุขก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเองนะ อย่างสบายๆ จนกระทั่งตัวมันหายไป เหมือนไม่มีร่างกายนะ เหมือนร่างกายเรากลืนไปกับบรรยากาศ ใจจะนิ่งนุ่ม เยือกเย็นใสๆ อย่างน้อยก็จะอย่างนี้นะจ๊ะ ยิ่งแต่เรานิ่ง ในนิ่งไปเรื่อยๆทำจนคุ้นเคย มันก็หลุดไปได้เร็วไปถึงที่โล่งกลางอวกาศ โล่งๆแสงสว่างก็ค่อยๆเกิด สว่างภายใน ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆจนกระทั่งถึง ยามเช้ายามสาย ถึงเที่ยงวัน สว่างเย็นเย็นใสใส เดี๋ยวก็ใจก็หล่นลงไปนะ มีดวงใสใส ลอยขึ้นมา ใส เกินความใส ใดๆในโลก อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใสจนไม่ทราบว่าจะไปเปรียบกับอะไรเนี่ย จะใส สวยงามมาก อย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ จะใส บริสุทธิ์ สว่าง มาพร้อมความสุขความบริสุทธิ์ ความอบอุ่นใจเนี่ย ความ เบากายเบาใจ ความปิติภาคภูมิใจความเป็นใหญ่ในตัวเองเนี่ย ความเป็นอิสรภาพ อยู่ในตัวนะมันจะใสๆเย็นๆสว่างสว่าง เรานิ่งเรื่อยไป นิ่งในกลางดวงหรือกลางสิ่งที่ ผุดผ่านมาให้เราเห็นนะ นิ่งอย่างเดียวไม่ต้อง ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ นิ่งนิ่งใสใส เดี๋ยวใจก็จะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ ไปในแนวดิ่งลงไปเนี่ย จะขยายรอบตัว ใจจะดิ่งนิ่งเข้าไปเรื่อย ผ่านดวงผ่านกายอะไรต่างๆ กระทั่งถึงกายธรรม ถึงพระธรรมกาย เกศดอกบัวตูม ใส ใส ยิ่งกว่าเพชร อย่างน้อยก็เป็นอย่างที่ว่าไว้เนี่ย แต่จะใสมากมาก สว่างเจิดจ้า มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ในอริยบถสมาธิ ท่านนั่งอย่างเดียวไม่ยืนไม่เดินไม่นอน อยู่ในอริยบถ ของ ผู้ไม่ต้องทำกิจอย่างอื่นแล้ว นิ่งสงบอย่างเดียว ยิ่งถ้าเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่ง เห็นนั่นชัดใส สว่างเลยเดียว จากเห็นไกลๆก็เห็นไกลๆ กระทั่งเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในท่าน นิ่ง ไปในกลางกายท่าน พอเรานิ่งสนิทก็เป็นหนึ่งเดียวกันเลย ใส บริสุทธิ์ นี่แหละที่พึ่งที่ระลึกของเราแหละ พรรษานี้ อย่างน้อยก็ต้องเอาให้ได้อย่างนี้ เห็นดวงเห็นองค์พระอะไรอย่างนี้เป็นต้น จึงจะเรียกว่าพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนะจ๊ะ ซึ่งจะเป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงให้กับตัวของเราเองได้ หยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายๆดังกล่าวนั่นแหละ จึงจะเข้าถึงได้ พอถึงได้แล้วเราก็นิ่งอย่างเดียวแหละนิ่งใสๆฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ ให้สนิทให้ติดให้ได้ ในกลางท่านนะติดเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ให้เรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ต้องสบายนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปเพ่งไปจ้องไปลุ้นอะไรเนี่ย ทำเฉยๆนิ่งๆอย่างเดียว เบาๆนุ่มๆ